สวัสดีค่ะ ผมลูกผู้ชายพอเปิดคำสัมภาษณ์ตะวันฉายโดนโห่กลางเวที วันที่ แปด มิถุนายน หกเจ็ด ตะวัน ควันหลง จากศึกวัน หนึ่งหกเจ็ด ณ อิมแพ็คอารีนาเมืองทองธานี คู่เอกตะวันฉาย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม ป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับโจ ณัฐวุฒิ ยกแรกสูสีต่างคนต่างออกอาวุธได้หนักหน่วง ทั้งเตะขาต่อย ไม่มีใครโฉ่งฉ่าง พยายามดักรอจังหวะ ยกสองตะวันฉายพยายามเน้นเตะซ้ายแต่โจก็มีสวนเตะขวากลับมาเป็นระยะระยะ โดยสีหน้าสีตาตะวันฉายเริ่มมั่นใจมากขึ้นในยกนี้ ยกสามโจออกหมัดเข้าเป้าเน้นที่ใบหน้า ช่วงต้นยกทำเอาตะวันฉายใต้ตาบวมชัดเจน แถมมีสลับเตะขาได้อย่างยอดเยี่ยม และยังมีคลุกวงในตีเข่า ยกสี่ตะวันฉายเตะซ้ายหนักๆหลายครั้ง แล้วต่อยเข้าหน้าโดยที่โจพยายามตั้งรับและออกอาวุธสวนคืนตลอด ทั้งต่อยหน้าเตะซ้ายเช่นกัน ยกห้า เปิดมาตะวันฉายเน้นเดินเข้าหาเตะซ้ายนำก่อนตามเดิม พยายามศอกแต่ไม่เข้าเป้า โจก็เก็บอาวุธไม่ออกอาการ ภาพรวมถือว่าสูสีมากๆ ครบห้ายกกรรมการตัดสินให้ตะวันฉายชนะคะแนนป้องกันแชมป์โลกไว้ได้อีกหนึ่งสมัย หลังจากการชกได้กลายเป็นประเด็นดราม่าเสียงแตกหลายคนมองว่าผู้ชนะในวันนี้น่าจะเป็นโจ ณัฐวุฒิทั้งนี้ตะวันฉาย เผยหลังการชกว่าไม่รู้จะพูดยังไงไม่มีอะไรจะพูด พี่โจเขาสุดยอดขอโทษแฟนมวยที่ทำให้ผิดหวัง และขอขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจ ในใจผมผมลูกผู้ชายพอไม่อยากจะพูดอะไร นอกจากนี้ยังมีรายการว่า ระหว่างที่ตะวันฉายให้สัมภาษณ์ มีเสียงโห่จากแฟนมวยในสนามด้วย ขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ